สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวีก็มาถึงที่แกรนด์แคนยอนนะคะชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีกัน เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ โดยรวมของแกรนด์แคนยอนชลบุรีให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะมันก็เลยแบบคนก็จะเยอะประมาณนึงเลยที่มาที่นี่นะคะ เราก็มาถึงนะคะกับสถานที่แรกนะคะ One Day Trip with my friends นะคะ ที่แรกนะคะเรามากันที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะเรามากันทั้งหมด 5 คนนะคะกับแก๊งอเวนเจอร์ของเรา ขาดแก้มเนาะ
ขาดพี่แก้ม
แก๊งอเวนเจอร์นะคะแนะนำคนแรกเลยน้องนัทน้องนัท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขึ้น contact IG ไว้ตรงนี้
<laughs>
ตึงดึง
ตึงดึงตึงดึง
น้องมักเน่นะคะ คนเล็กที่สุดของกลุ่ม
ค่ะ
เออ กูใส่หมวกนี้เหมือนแบบอาจูมาเลย คนต่อไปค่ะเพื่อนสปายนะคะ อูแสง เออ อะไรนะ เป็นแม่สาวไอทีสาวตอนนี้
ไอที
ไอทีสาวซับซ่านะคะ
แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ของกลุ่มค่ะ
อีกสองคนเดี๋ยวค่อยแนะนำนะคะ เจ้าแม่โปรเจกต์นะคะกำลังถ่ายอยู่
ลองเช็คก่อนเผื่อได้
ร่วมทีมคนต่อไปนะคะ คือดาด้านะคะเจ้าแม่อะไรนะเพจกิมจินะคะเพจชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เจ้าแม่เพจกิมจิ
เจ้าแม่เพจกิมจิที่อร่อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือคุณกิมจินะคะเดี๋ยวขึ้น contact ร้านไว้ให้ฝากลิงก์ฝากร้านให้ฝากร้าน30 นาที
เออฝากร้านคุณกิมจิช่วง นี้ขายไม่ค่อยดีก็รบกวนมาซื้อด้วยนะคะ แต่ว่าฝาก IG ค่ะเราพระดา underscore ค่ะติดงานงานทุกอย่างรับหมดเลยค่ะ งาน entertain ก็รับค่ะ
งานเอ็นก็รับนะคะ
ขับรถก็รับค่ะ
เออรับทุกงานครับเจ้าแม่ฟรีแลนซ์เออเจ้าแม่ฟรีแลนซ์นะคะทำทุกอย่าง
นะคะ
ใช่
อ่ะอีกคนนึงค่ะ อีกคนนึงค่ะเพื่อนแก้วใจนะคะ แม่เอกอีสาวนะคะ แล้วก็มีแผนโปรเจกต์หัวตลอดเวลาในหัว <laughs> จะไปไหนตลอดเวลานะคะ
หายใจเข้าก็เที่ยว หายใจออกก็เที่ยว
จะหางานเกี่ยวกับท่องเที่ยว
อย่างล่าสุดนะคะก็คือโปรเจกต์นะคะในการทำกิจกรรมตามเพจต่างๆนะคะ เพื่อล่าของรางวัลนะคะ อย่างล่าสุดนะคะที่ลงไปคือเราทำการนะคะทำร่วมกิจกรรมกับ Subway Thailand ใช่ไหมเธอต้องได้ใช่ไหม
ต้องได้ปีนี้ต้อง
location กันได้เป็นที่เรียบร้อยเอ้ย ตรงเนี้ยได้เลยมึง โลเนี้ยคือแบบดีมากข้างหลังนะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนน้ำมันสีแบบเขียวมรกตมากเลยข้างหลัง
ได้ไหมโอ้ยแคมเปญนี้คุณไม่พลาดจริงๆค่ะคุณ
คุณเป็น The Face ซีซั่น10
มันไม่เห็นน้ำใช่ปะหรือยังไง
เห็นดิ เห็นหมดอ่ะ
อย่าถอยเยอะๆไปกว่านี้นะ
กูตกอะสิกูถึงจับไว้เนี่ย
โอ้โห เหมือนมันแข็งแรงมากอะ
หนึ่งสอง ดีนะ อีกภาพหนึงอีกภาพหนึงกว้างๆกว้าง
ดูไม่ได้ไปตัดเขาถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหม
ไม่เรามาก่อน
มึงเอามือจับหัวดีกว่าวะ เออ นั่นแหละ
แต่ละคนไม่ยอมกันเลยนะคะ
ตรงไหนวะ แล้วมันไม่บังข้างหลังเหรอ
เออเออ ฮะ
ไอ้แก้วได้ถ่ายยังอะประเด็นอะ
เดี๋ยวก็ได้ถ่าย
หนึ่ง ใช่เหรอ
ต้องลอง
เราเป็นคนแฟร์
อ๋อไม่แฟร์เว้ยไม่แฟร์เว้ยเฮ้ยแต่ฟ้าแม่งสวยนะเว้ย
สวยมาก
อีกภาพนะ
ดูเมฆดิ
ใช่
เขาคิดไปแล้วจากบ้านเหมือนกันนะคนเนี้ย
มีเมฆหมอก
แล้วเมฆมันเป็นแบบเส้นตรงมา
สองลูก นัดถือเปล่าให้หน่อย
เอาหมวกไหมดาอะ
ไม่
โหมองจากมุมด้านบนไปคือแบบสวยมาก
ไม่น่าไปมูฟอยู่
คือเหมือนแบบ เป็นแบบ หินแบบจากธรรมชาติอะ หินอะไรนะ แอสบอสอะไรสักอย่างอะค่ะ เดี๋ยว search Google เอานะคะเดี๋ยวก็รู้ ออกเสียงไม่ถูก
หนังก็
หนัง
<laughs> หนัง
หลัง
ปรสิต
ดรสิทธิ์ใช่ไหม ชนชั้นอะไรนะ
ชนชั้นปรสิต
เออ
แล้วนะคะ
นี่ค่ะ คนมาถ่ายรูปแบบรับปริญญากันเยอะมาก แล้วก็มีพรีเวดดิ้งด้วย
ตึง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 
โทษจ้า จัดผมจ้าจัดผม โอ้ ปิดจบหน่อยแล้วปิดจบหน่อยแล้วปิดโทรศัพท์ปิดจอ
คือเดินแบบ เป็นไงคะ เดินเข้าป่า
เพื่อรูปเพื่อรูป
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าของจริง เออ บอกเลยว่ามันเป็นแบบโอเวอร์วิวมาก แบบเป็นแบบพื้นที่กว้างมาก ตอนนี้นะคะ ทุกคนลังเลว่าจะไม่เดินไปกันตรงจุดนู้น เพราะว่ามันไกลมาก
นั่งรถเถอะ
เห็นไหมเพื่อนเราบอกมันไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
กูนั่งรถเถอะ
มันแค่ตรงนั้นเองนะ
เออมึงนั่งรถเถอะมึงเชื่อกูดิไปไป
ไกลจัง
นั่งรถไป
คือลมแรงมากนะคะ อย่าลืมนะทุกคนต้องใช้สเปรย์แกสปี้มานะคะผมจะได้ไม่แบบเป็นอย่างเหมือนวี่นะคะ
ขอโทษทีขอโทษที
เออ
ภาพเป็นไงวะ
tie-in ของ
ไปวิ่งได้ไหม
เออ
พี่วิวเนี่ยเราก็ถ่ายของเราบ้างสิ
เย้
อย่างนี้เอ่ย
อ่ะถ่ายกูด้วยเนี่ย เนี่ยทุกคน
สุดมากแต่ละคน
เบรกไม่ได้เลยนะ
แล้วคือใส่รองเท้าแตะ
คือทางแบบเดิน
ไม่ลุงบอกว่าอะไรตอนลง
โอ้ my god
คือถ้าลงก็คือลงยาวมานี่เลยไง
สู้ๆค่ะ
ตรงนี้เลย
ลื่นอ่ะ
ก็คือถ้าลงลงตรงนั้นมาก็วิ่งลงมาเลย
มึงก็เหยียบที่มันเป็นไอ้นี่ดิ เนี่ยพอจากตรงนั้นมึงวิ่งลงมาเลยดา
ตรงนี้พี่วิวหลบ หนึ่งสองสามมาเดินมา เออ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้วีด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะคะบ๊ายบาย